มา ข้อที่สามสิบหก นะฮะ เอ่อถ้าเงาของเสาธงที่ทอดไปตามพื้นเนี่ยวัดได้สิบสี่เมตร มุมเงยมุมเงยคืออย่างนี้มองขึ้นไปมุมเงย จากปลายของเงา ไปยังยอดเสาธงนะฮะมีขนาด A องศา เสาธงสูงกี่เมตร โอ้ให้ค่าไซน์กับค่า cos A มา วาดรูปซะหน่อย
มันจะเคยเรียนภาษาหรือเปล่านะ
ฮะอะไรนะ อย่าบอกนะว่าทำไม่ได้ นะ ต้องทำได้สิข้อนี้
เรียนตอนมห้า
อุ้ยนี่มสามก็เรียนแล้ว เสาธงเนี่ย ตรงนี้มุม A
ไม่ตอนตอนเรียนว่าเรียนตั้งแต่ตอน
ใช่ป่ะ
ตอนมสาม
เออมสามก็เรียนแล้วโจทย์ข้อนี้มสามทำได้ นะฮะ เงาของเสาธงทอดไปตามพื้นยาวสิบสี่ตรงนี้คือสิบสี่ เห็นไหมให้หาความสูงเหรอเธอหา h หา h รู้ a รู้ a เพราะนั้นใช้ sin cos หรือ tan ครับ คือพูดเมื่อกี้คือเฉลยไปเลยนะเนี่ย <laughs> จริงๆพี่ควรจะพูดแค่ว่าใช้ sin หรือ cos ครับ
เรารู้ เรารู้ด้าน
อ่า
ข้ามเหรอ
อ่า h คือข้ามถูก สิบสี่คือชิด ข้ามส่วนชิดคือค่า tan ใช่ป่ะ
แอน
ใช่โจทย์นี้หลอกนิดเดียว tan A เท่ากับข้ามส่วนชิดนะฮะพอเขียนอย่างนี้ก็คือเฉลยไปแล้วนะมา tan A ก็คือ sin A ใช่ไหม ส่วน cos A เท่ากับข้ามคือ h ชิดคือสิบสี่ นะฮะ sin A เท่าไหร่ sin A คือ ศูนย์จุดหก cos A คือ ศูนย์จุดแปด นะครับคูณด้วยสิบสี่เท่ากับ h คิดเลขนี้ออกก็จบละ โอเค
อือฮึ
อืม แล้วเราก็จะได้ h สิบจุดห้า ตามแบบเรียบร้อย ไม่ยาก